สาวน้อยร่างเล็กที่มีเสียงดนตรีอยู่ในกายโลหิต เธอหลงรักในเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก และมีความฝันอยากเป็นร็อกสตาร์ที่มีชื่อเสียง และวันนี้เธอได้กลายมาเป็นหนึ่งในภาพจำศิลปินในยุค Y2K กับเรื่องราวของราชินีร็อกที่ผมจะหยิบยกเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันในวันนี้ Avril Lavigne ร็อกสตาร์สาวพราวเสน่ห์ Avril Ramona Lavigne เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน ปีคริสต์ศักราช 1984 ณ เมืองเบลวิลล์ รัฐออนทาริโอ ประเทศแคนาดา ต้องบอกเลยครับว่าเอวิลนั้น เธอเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ โดยคุณพ่อและคุณแม่ของเธอนั้น มักพาเอวิลไปที่โบสถ์อยู่เป็นประจำ และมีอยู่ครั้งหนึ่งครับในช่วงที่เธอมีอายุ 2 ขวบ ระหว่างเดินทางกลับจากโบสถ์เอวิลเธอได้ร้องเพลง Jesus Love Me ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าในบทเพลงที่เธอร้องนั้น คือเพลงสรรเสริญพระเจ้าของศาสนาคริสต์หรือเป็นเพลงของอดีตนักร้องสาวผู้ล่วงลับอย่างวินนี่ฮิวสตัน หากเพื่อนๆคนไหนทราบข้อมูลที่แน่ชัด ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นมันได้ทำให้คุณพ่อและคุณแม่ของเอวิลต่างต้องทึ่งกันเป็นแถบๆเพราะเอวิลนั้นเธอมีน้ำเสียงที่ไพเราะมากๆ หลังจากนั้นไม่นานครับ คุณพ่อและคุณแม่ก็ได้ support ลูกสาวคนนี้อย่างเต็มที่ โดยการซื้อไมโครโฟน กลองชุด คีย์บอร์ด และกีตาร์ แน่นอนครับว่าหลังจากได้สิ่งของเหล่านี้มา เอวิลเธอก็ไม่ได้ออกไปเต้นยางเล่นกับเพื่อนๆอีกเลยครับ เอวิลเธออยู่กับเครื่องดนตรีเหล่านี้ทั้งวัน แต่ก็ใช่ว่าเธอนั้นจะทิ้งผลการเรียนไปนะครับ เรื่องเรียนของเธอนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใช้ได้ แต่ดูเหมือนเอวิลจะเป็นเด็กสาวสายสปอร์ตนิดๆครับ เพราะนอกจากการเล่นดนตรีที่ทำให้หนุ่มๆกรี๊ดแล้ว การเล่นกีฬาของเธอนั้นก็ทำได้ดีเช่นกัน เอวิลเป็นนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งครับ ซึ่งเธอนั้นถูกรับเลือกให้เป็นผู้เล่น MVP ถึง 2 ครั้ง และที่สำคัญทีมที่เธอลงเล่นให้นั้นเป็นทีมของเด็กผู้ชายครับ เรียกได้ว่าหากเอวิลเธอเป็นเด็กผู้ชายนั้น เธอคงเป็นตัวท็อปๆของโรงเรียนอย่างแน่นอน กลับมาที่สายดนตรีครับ ด้วยความที่คุณพ่อและคุณแม่ของเอวิลทั้งคู่เป็นสาย support ชั้นเลิศ ในช่วงที่เธอมีอายุ 14 ปี คุณแม่ก็มักจะพาเอวิลไปร้องเพลงตามตู้คาราโอเกะอยู่เป็นประจำ และด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะของเธอ ก็ได้มีคนมาแนะนำให้เด็กน้อยเอวิลลองไปสมัครแข่งร้องเพลงที่รายการวิทยุ ไหนๆทำไมเสียงเราเพราะจังอะฮะ ลองไปแข่งร้องเพลงดูไหมที่รายการชุมทางเสียงเงินน่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเส้นทางร็อกสตาร์ของสาวน้อยเอวิล ลาวีน ในปี 1999 เอวิลได้สมัครแข่งร้องเพลงที่ Corel Center ต่อหน้าผู้ชมมากกว่า 20,000 คน และด้วยน้ำเสียงที่มีเสน่ห์ของเธอ นั่นจึงทำให้เอวิลสามารถเอาชนะในการแข่งขันครั้งนี้ไปได้ และเธอยังได้ร่วมร้องเพลงกับนักร้องสาวชาวแคนาดา ชไนอา โทเวน ในบทเพลง What Made You Say That หลังโชว์ในวันนั้นจบลง เอวิลได้ประกาศความฝันของเธอบนเวที สิ่งนี้สามารถเรียกเสียงเชียร์และเสียงปรบมือได้อยู่ไม่น้อยครับ ซึ่งงานประกวดในวันนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่งานงานหนึ่งที่จัดขึ้นแล้วก็หมดไป แต่งานในวันนั้นได้มีศิลปินและแมวมองจากค่ายเพลงต่างๆ พากันเข้ามาชมด้วย และสตีเฟนเมธก็ได้เชิญชวนให้เอวิลมาร่วมร้องเพลงด้วยกันในบทเพลง Touch the Sky หลังจากนั้นเอวิลก็ถูกรับเชิญให้ไปร่วมร้องเพลงกับศิลปินในพื้นที่หลายคน จนในช่วงเดือนธันวาคมปี 1999 ในขณะที่เอวิลกำลังโชว์การแสดงร้องเพลง cover แนวคันทรีอยู่ที่ร้านหนังสือ Chapters ในเมืองคิงสตัน คลิฟ ฟาบี้ผู้ที่เป็นแมวมองศิลปิน และเป็นผู้จัดการของนักดนตรี ได้บังเอิญอยู่ในงานวันนั้น และรู้สึกประทับใจในการแสดงของเอวิล ฟาบี้ได้ลองให้เอวิลถ่ายคลิปบันทึกเทปโชว์การแสดงร้องเพลงของเธอ แล้วส่งมาให้เขาหน่อย แล้วเดี๋ยวฟาบี้จะเป็นคนนำเอาเทปนี้ไปเสนอแก่ค่ายเพลงต่างๆดู ซึ่งฟังดูแล้วมันก็เหมือนเรื่องแต่งอยู่นะครับ ที่สาวน้อยคนหนึ่งกำลังไล่ตามความฝันในเส้นทางสายดนตรี บังเอิญบังเอิญได้ไปพบกับแมวมองจากค่ายเพลง จริงอยู่ครับว่าความบังเอิญนั้นก่อให้เกิดเรื่องราวนี้ แต่ความสามารถของเอวิลนั้น ผมบอกได้เลยครับว่ามันคือของจริง เพราะหลังจากที่เทปบันทึกการแสดงของเธอนั้น ถูกส่งไปยังค่ายเพลงต่างๆ มันก็ได้มีค่ายเพลงมากมายครับ ที่ได้ติดต่อกลับมาหาเธอ ก่อนที่จะเป็นค่ายเพลง Arista Records ที่สามารถดึงตัวสาวน้อยเอวิลเข้าไปอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ขอเสริมให้อีกนิดนึงครับ ก่อนที่เอวิลจะเซ็นสัญญากับค่าย Arista นั้น เธอก็ได้มีการออดิชั่นกับค่ายก่อนที่จะเซ็นสัญญา โดยเอวิลใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นครับ ก่อนที่ใบสัญญาจะมาวางอยู่ตรงหน้า นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่แสดงให้เห็นได้ชัดเลยครับ ว่าความสามารถของเธอนั้นสุดแค่ไหน แต่ก็ยังมีเรื่องให้หนักใจอยู่ครับ เพราะในช่วงนั้นเอวิลเธอมีอายุแค่เพียง 15 ปีเท่านั้น ซึ่งมันเป็นช่วงที่เธอยังต้องทำการเรียนหนังสืออยู่ครับ แน่นอนครับว่าการแบ่งเวลาเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากๆ เอวิลด้วยความที่เธอสนิทกับกลุ่มเพื่อนชายมากกว่า ในบรรดาเพื่อนที่ชอบสเก็ตของเธอนั้น ก็ได้ส่งเสริมให้เอวิลลาออกจากโรงเรียน โหวิลเอ็งแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เอ็งลาออกจากโรงเรียนไปเลย เอ็งไปเป็นนักร้องเต็มตัวเลยเพื่อน ซึ่งกับเพื่อนนั้นมันคงเป็นเรื่องง่ายครับ แต่กับ Last Boss อย่างคุณพ่อและคุณแม่มันคงเป็นเรื่องที่หนักหนาสุดๆ เพื่อนๆคงคิดว่าหากเอวิลนำเรื่องนี้ไปบอกกับผู้ปกครองของเธอ เธอคงจะโดนก้านมะยมหวดกลับมาใช่ไหมล่ะครับ แต่เปล่าเลย เพราะคุณพ่อและคุณแม่ พวกเขาต่างพากันไม่ห้ามเอวิลเลยครับ ซึ่งคุณพ่อและคุณแม่อาจมองว่าเอวิลนั้นมีความสามารถในด้านนี้มาตั้งแต่เด็ก และหากการขอลาออกจากโรงเรียน เพื่อไปตามหาความฝัน มันก็คงไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรครับ ดีกว่าการที่ขอลาออกไปใช้ชีวิตแบบเสเพ เป็นพ่อแม่ที่เข้าใจลูกดีมากๆเลยครับ หลังจากได้ไฟเขียวจากคนที่บ้านแล้ว เอวิลก็เดินหน้าอัดเสียงบันทึกอัลบั้มอย่างเต็มตัว จนในวันที่ 4 มิถุนายน ปี 2002 อัลบั้มสตูดิโอชุดแรกของเธออย่าง Let's Go ก็ถูกปล่อยออกมาสู่รูหูประชาชี และเพียงแค่ผลงานชุดแรก มันก็ทำให้ชื่อของเอวิล ลาวีนกลายเป็นที่รู้จักของวัยรุ่นยุค Y2K อัลบั้มชุดนี้ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์เยอะมากๆ ด้วยแนวเพลงร็อก alter แบบกรันช์ที่เป็นเอกลักษณ์และน้ำเสียงที่เป็นเสน่ห์ของเอวิล นั่นจึงทำให้ผลงานของเธอเข้าไปครองใจแฟนเพลงได้ไม่ยาก ซึ่งอัลบั้มชุดนี้ถูกยกย่องให้เป็นอัลบั้มเปิดตัวที่ดีที่สุดในปี 2002 อีกทั้งนิตยสาร Rolling Stone ยังจัดให้อัลบั้ม Let's Go อยู่ในอันดับที่ 4 ของอัลบั้มที่ดีที่สุดในยุค 2000 ยังไม่หมดครับ อัลบั้มนี้ยังขึ้นไปอยู่ในอันดับ 2 บนชาร์ต Billboard 200 และขึ้นไปอยู่ในอันดับ 1 ประเทศออสเตรเลีย แคนาดา และสหราชอาณาจักร ยังมีอีกครับ ผลงานของเอวิลถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัล Grammy Award ถึง 8 สาขา และนอกเหนือจากเวทีแกรมมี่แล้ว ก็ยังมีอีกหลากหลายเวทีที่ผลงานของเธอนั้นถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลต่างๆ เรียกได้ว่านี่เป็นการเปิดตัวในฝันของใครหลายๆคนเลยครับ อัลบั้มนี้มีเพลงฮิตๆอย่าง Losing Grip ที่เป็นแทร็กเปิดตัวของอัลบั้มชุดนี้ หรือเพลงสนุกๆที่มีจังหวะโยกเบาๆอย่าง Mobile เพลงช้าสุดคูลอย่าง I'm With You และเพลงที่โคตรโดนใจวัยรุ่นอย่าง Complicated ต่อกันกับอัลบั้มที่ 2 อย่าง Under My Skin ที่ปล่อยออกมาในปี 2004 หากจะเปรียบเทียบผลงานเป็นดังอารมณ์ในอัลบั้มแรกอย่าง Let's Go คงเปรียบเสมือนอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นสดใสที่อยากออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ และแอบมีความทะเล้นอยู่นิดๆ แต่กับอัลบั้มชุดที่ 2 อย่าง Under My Skin นี้กลับให้อารมณ์ที่ดูแบบมนๆหน่อยครับ ซึ่งอัลบั้มชุดนี้ยังคงได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ส่วนใหญ่ โดยเปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแคนาดา และชาร์ต Billboard 200 แทร็กที่น่าสนใจ Take Me Away Don't Tell Me He Wasn't My Happy Ending Nobody's Home Fall to Pieces และเพลงจังหวะมันๆ อย่าง I Always Get What I Want สานต่อความน่ารักสดใสในปี 2007 กับอัลบั้มชุดที่ 3 อย่าง The Best Damn Thing โดยอัลบั้มชุดนี้ Avril ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์หลายคน รวมถึงในบางซิงเกิล เธอยังเป็นคนไป produce ด้วยตัวเอง และดูเหมือนว่านักวิจารณ์จะชื่นชอบในอัลบั้มชุดนี้เป็นอย่างมาก ด้วยจังหวะแนวป๊อปร็อกที่ฟังง่ายไม่หนักหูจนเกินไป ทำให้ยิ่งเข้าถึงคนฟังรุ่นใหม่ได้ไม่ยาก ซึ่งอัลบั้มนี้มียอดขายสูงถึง 289,000 ชุดภายในสัปดาห์แรก อีกทั้งยังขึ้นไปอยู่ในอันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดของสหรัฐและอีกหลายประเทศ มีเพลงฮิตติดหูอย่าง When You're Gone
When you're gone,
Hot
make me so hot, make me
The Best Damn Thing
that you're not, not, not gonna get any better.
และเพลงที่ถูกใจป้าๆ และเพลงที่ถูกใจพี่สาวสุดสวยทั้งหลายอย่างเพลง Girlfriend ก่อนไปกันต่อในอัลบั้มที่ 4 ขอแวะนอกเรื่องกันสักนิดนึงครับ ในช่วงปี 2010 Avril ได้มีโอกาสร่วมงานกับค่ายหนังอย่างดิสนีย์โดยการร่วมบันทึกเสียงร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Almost Alice และยังได้ร่วมออกแบบ costume เสื้อผ้าให้กับหนังเรื่อง Alice in Wonderland เรียกได้ว่านอกจากเธอจะมีพรสวรรค์ทางด้านเสียงดนตรีแล้ว การออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่เธอนั้นทำได้ดีเช่นกัน และในปีเดียวกันนั้นได้มีการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่แวนคูเวอร์ เอวิลเธอยังได้เป็นศิลปินที่แสดงเพื่อเปิดงานอีกด้วย นอกจากการเป็นศิลปินและการออกแบบเสื้อผ้าแล้ว เอวิลเธอก็ยังมีแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองอีก โดยตั้งชื่อแบรนด์ว่า Black Star ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าชื่อ Black Star นี้มันมาจากไหน เพราะในอัลบั้มชุดที่ 4 อย่าง Goodbye Lullaby ที่เรากำลังจะกล่าวถึงนี้ เพลงที่ชื่อ Black Star ก็ได้เป็นเพลงเปิดหัวในอัลบั้มชุดนี้นี่แหละครับ
Black star, black star.
และยังมีเพลงคุ้นหูอย่าง What the Hell Smile และอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากๆ อย่าง Wish You Were Here โดยอัลบั้มชุดนี้เปิดตัวอยู่ในท็อป 5 มากกว่า 15 ประเทศ และมียอดขายในปี 2013 สูงถึง 1.5 ล้านชุดทั่วโลก และชื่อของ Black Star ก็ไม่ได้เป็นแค่เพียงบทเพลงในอัลบั้มหรือแบรนด์น้ำหอมของ Avril แต่ยังกลายมาเป็นชื่อทัวร์คอนเสิร์ตของเธออีกด้วย ในปี 2013 เอวิลได้ปล่อยอัลบั้มสตูดิโอชุดที่ 5 โดยการนำชื่อของตัวเองมาตั้งเป็นชื่ออัลบั้มอย่าง Avril Lavigne และเธอยังได้ย้ายมาอยู่กับค่าย Epic Records ซึ่งคำวิจารณ์นั้นแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายครับ ในด้านของคนที่ชอบนั้นก็จะมองว่าเป็นผลงานที่ฟังแล้วรู้สึกสบายๆ ไร้ความกังวล ส่วนทางด้านคนที่ไม่ชอบนั้นก็จะมองว่าเป็นอัลบั้มที่เอวิลนั้นมีความฝืนธรรมชาติจนมากเกินไป ถึงอย่างไรอัลบั้มชุดนี้ก็เปิดตัวเป็นอันดับ 5 บนชาร์ต Billboard 200 และมียอดขาย 44,000 ชุด ภายในสัปดาห์แรก ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ว่าทำไมยอดขายน้อย แต่ผลงานถึงพุ่งขึ้นไปติด top chart ได้ เนื่องจากยุคนั้นเป็นยุคของการดาวน์โหลดแบบดิจิตอลแล้วครับ track แนะนำก็จะมีเพลง Rock and Roll เพลงเปิดหัวอัลบั้ม Here's to Never Going Up
Singing Radiohead.
Give You What You Like
Got a brand new cure for love.
Let Me Go ที่ featuring กับอดีตสามีอย่าง Chad Kroeger นักร้องนำวง Nickelback
Breaking free from these
และเพลงที่ตีตลาดญี่ปุ่นแตกกระจายอย่าง Hello Kitty
Psycho arigato.
ยาวมาในปี 2019 กับอัลบั้มชุดที่ 6 อย่าง Head Above Water ผ่านทางค่าย BMG โดยอัลบั้มชุดนี้จะมีเนื้อหาที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลยครับ เอวิลได้รับแรงบันดาลใจในการเขียนเพลงมาจากการที่เธอนั้นต้องต่อสู้กับโรคลามครับ ซึ่งอัลบั้มชุดนี้เปิดตัวอยู่ในท็อป 10 ของชาร์ตแคนาดา สหรัฐ และ UK track แนะนำในอัลบั้ม Tell Me It's Over
Tell me it's over.
I Fell in Love with the Devil
I fell in love with the devil.
Head Above Water
God keep my head above.
เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่เพลงหม่นๆครับ งั้นแถมให้อีกสักเพลงละกันกับ Dumb Blonde ที่ featuring กับ Nicki Minaj
I ain't no dumb blonde.
และเนื่องจากอัลบั้มชุดที่ 6 นี้ได้ปล่อยออกมาในปีที่โรคระบาดอย่างโควิด -19 แพร่พันธุ์อย่างหนัก ดังนั้นใน track ที่ 12 ของอัลบั้มอย่างเพลง We Are Warriors จึงเปรียบเสมือนเพลงที่ยกย่องต่อองค์กรแพทย์และบุคลากรทั้งหลายที่ร่วมกันทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยในโรคนี้
'Cause we are warriors, we'll fight for
โดยรายได้ทั้งหมดของบทเพลงนี้เอวิลได้มอบให้แก่โครงการ Project Hope เพื่อสมทบทุนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโรคโควิด -19 เป็นอะไรที่งดงามและน่าชื่นชมมากๆครับ และในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2022 เอวิลก็ได้ปล่อยอัลบั้มสตูดิโอชุดที่ 7 อย่าง Love Sucks โดยผ่านการดูแลของค่าย Elektra Records ซึ่งอัลบั้มชุดนี้กลับมาได้รับคำชมจากนักวิจารณ์อย่างล้นหลาม เนื่องจากแนวป๊อปพังอันสดใสของเด็กวัยรุ่น high school ทำให้เราหวนนึกถึงผลงานชุดเก่าๆของเธอครับ ผลงานชุดนี้ขึ้นไปติดอยู่ในท็อป 10 บนชาร์ต Billboard 200 ของสหรัฐ และยังติดอยู่ในท็อป 10 อีกหลายประเทศ และอัลบั้มชุดนี้ได้ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมแห่งปีบนเวที Juno Awards ในปี 2023 อีกทั้งการที่เอวิลเธอได้ทำการตีตลาดญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ มันก็ได้ส่งผลให้เธอนั้นมีฐานแฟนคลับที่นั่นสูงมากขึ้น และได้ทำการคว้ารางวัล Japan Gold Disc Awards ในสาขา Best 3 Albums ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ยังคงได้เห็นหน้าของ Avril Lavigne ตามผลงานต่างๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นในสายดนตรี หรือจะเป็นในสายของการแสดง แต่ไม่ว่าเธอจะไปโผล่อยู่ในสายงานไหน ผมเชื่อว่าแฟนเพลงยุค Y2K ก็ยังคงจดจำร็อกสตาร์สาวผู้นี้ในรูปแบบสาวน้อยร่างเล็ก แต่งตัวแบบวัยรุ่นสเก็ตที่สะพายกีตาร์และร้องเพลงด้วยน้ำเสียงที่ห้าวหาญ ถือว่าการเดินทางของเธอนั้นมาไกลมากๆครับ จากสาวน้อยที่มีพรสวรรค์ในเส้นทางสายดนตรี เธอได้ผสมพรแสวงลงไปในการเดินทางนี้ จนทำให้เกิดเรื่องราวการเดินทางที่น่าจดจำและน่ายกย่อง Avril Lavigne ร็อกสตาร์สาวพราวเสน่ห์ จบไปแล้วครับกับหนึ่งในเจ้าแม่แห่งร็อกสตาร์อย่าง Avril Lavigne ผมเชื่อว่าเพื่อนๆในช่องเรานั้นส่วนใหญ่อยู่ในยุคที่เอวิลเธอเพิ่งขึ้นมาเป็นร็อกสตาร์ช่วงแรกๆครับ ถือว่าเป็นช่วงที่พีคมากๆของเธอเลย เพราะฉะนั้นลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับว่าในยุคนั้นคุณฟังผลงานของ Avril Lavigne ผ่านทางช่องทางใด หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือตกหล่นต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องติดจอสตูดิโอของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปของเราเลย แม้แต่คลิปเดียว ฟังเพลงให้สนุก หยิบความสุขมาจากบทเพลง วันนี้ติดจอสตูดิโอขอลาไปก่อน สวัสดีครับ